ลูกสาวใครเก่งมากเลย
ส่งให้ย่าวันด้วยได้ไหม ส่งให้ย่าวันด้วยได้ไหมคะ
ได้ส่งให้ทุกคน อะตอบตอบย่าสิลูกสาวใครเก่งมากเลย
แต่นี่ ลูกสาวพ่อเขียว
ตอบดังๆสิ
ลูกสาวพ่อเขียว ปูหายไปไหน ปูไปไหน ย่าย่าเกี่ยวไหมคะ ย่าเกี่ยวไหม
ลูกสาวใครเก่งมาก น่ารักที่สุดในสามโลกเลย
ย่าเกี่ยวไหมคะ
เกี่ยว
เกี่ยว สงสัยปู่จะไปกินน้ำเหรอมั้ง
ยังไม่ตอบย่าเลย ลูกสาวใคร น่ารักที่สุดในสามโลกเลย
ลูกสาวพ่อเขียว
ลูกสาวพ่อเขียว เสียงดังๆสิ
ลูกสาวพ่อเขียว
โอเค
มันถอดหมวกให้ดู
ถอดหมวกให้ดูหน่อยสิ จริงหรือเปล่า
แล้วก่อนหนูขอมัดจุก
ลูกสาวพ่อเขียวจริงหรือเปล่า
ยิง
ตัวจริงเสียงจริงไหม
ยิง